สวัสดีค่ะ
โอ้ย ฮ้อนเหี้ยไหลเข้าตา
ป๊าดเหงื่อแม่เหงื่อแตกคัก
ฮ้อนเหี้ยไหลเข้าตาแสบตาทวนทวนพี่น้องเอ้ย
เหงื่อไหลคัก
ไปเฮ็ดอันนี้ ไปเฮ็ดกุ้งเฮ็ดหมึก
เฮ็ดกุ้งหมึกสิเฮ็ดหยังกินน้อค่ะมื้อนี้
เฮ็ดฉลองวันแม่ <laughs> สิฉลองวันแม่
ฉลองวันแม่แม่เฮ็ดให้น้องอ้อยกิน
เฮ็ดให้แม่กูพุ่นได้ล่ะ <laughs> สิมาเฮ็ดให้น้องอ้อยกินอีหยังเฮ็ดให้เบิดทุกคนนั่นล่ะจ้าพี่น้อง เออภายมาก็ได้กิน ลูกหลาน
ผัดค่ะบัดนี้
ผัดตัวเละผัดกะเพราตัวเละกุ้งก็สิเอาจังซี่เลยจ้ะ เนี่ยสิอบสิยังไป <coughs> เฮ็ดคือผัดกะเพราค่ะ ก้ามมันบ่เอาออกเพราะว่าเอาแป้งให้มันโคลงเคลงสวยงามค่ะ กุ้งสิเอาใส่ก้อนปลาหมึกค่ะ <laughs> กุ้งสิสุกมากยากกว่าปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยขอฮ้อนแดดส่องครัวข่อยพอดี
เพราะว่าบ่เอาเปลือกออกค่ะก็เลยสิสุกยากกว่าหมึก
แมน
โอ้หอม
หอมไหมคะ
หอมส่ำพริกแกง
นี่ พริกที่แม่เฮ็ดว่างหันเป็นพริกเผาเด้
ที่ตำไว้ อืม
พริกเผาแม่เฮ็ดเองแต่ว่าบ่ใส่หลายอย่างในโซนเผ็ดเอาไปกินกับตำซั่วร้านซื้อตำเทยริมทางมาฝาก
ค่ะ
กุ้งสุกประมาณ60-70%เอาปลาหมึกลงเลยจ้ะ คุณ นั่น ผัดใส่กันเลยค่ะ เฮ็ดกุ้งหยังกุ้งถังเด้อค่ะเด้อกุ้งถัง
เออน้องอ้อยว่าอยู่คือหยัง
เฮ็ดคือกุ้งถังบ่
คือจั่งกุ้งถังที่เขากิน
รสแม่นรสชาติมันก็สิเป็นกุ้งถังนั่นล่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาไปลวกไปหนึ่งมันก็บ่อันนี้อ่ะ
มันบ่รสบ่ชาติเนาะ
มันบ่มีรสชาตินี่เป็นกุ้งถังไป
อืม
กุ้งถังหมึกถังไป
รู้จักฮอดกุ้งถังพู้นติแม่
เดาเอาเนาะ นี่
บ่เคยกินคือรู้จัก
เดาเอาสมมุติเอานะเห็นแต่ว่าบ่เคยกินได้เห็นอยู่ในหันก็สมมุติเอาซื่อๆ
เห็นเขาว่า แม่ก็บ่เคยกินน้องอ้อยก็ยังงงว่าคือรู้จัก
แม่น สมมุติเอาใส่ย่างละนิดละหน่อย
เออหน่อยเด้อเออ
ไปกินก็
เออ
นี่ ใส่ย่างละนิดละหน่อยแม่สมมุติแม่เห็นเขาเฮ็ดอยู่ในหันบ้ากูสมมุติคือเขากันนะ คือปลาจังซี่นะ เอาละ
กุ้งถังเออรู้จักฮอดกุ้งถัง
เป็นกุ้งทางหมึกทาง
เฮ็ดจั่งซี้แล้วเขาเทเดะแม่รู้บ่เขาสิเทใส่โต๊ะเลย
เออเท เทใส่โต๊ะเลย
โต๊ะเขาสิปูพลาสติกให้แล้วเขาเทน้องอ้อยก็บ่เคยกินคือกันกุ้งถังบ่เคยกินเที่ยหนึ่งมั้งแต่โดนโดน
เบิ่งเด้อบาดนี้น้องอ้อยเคยกินบ่
เที่ยหนึ่งแต่โดนแล้วจำบ่ได้แล้ว
นี่สิใส่น้ำมันหอยจักหน่อย สิใส่อันนี้นำจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ใส่นมจักหน่อย เออ เพื่อความนัว นี่
เฮ็ดเป็นต้มยำเลยเหรอ
บ่แม่นต้มยำ คล้ายๆ ต้มยำ นั่น ปิดไว้จักหน่อยบัดนี้ ปิดไว้กันเด้อ
จ้า
ปิดไว้ก่อน แล้วก็เอาไปเปิด เอาไปเปิดขึ้นก็เป็นจั่งซี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ คือกันกับต้มยำ นี่
หอมมากเลย
หอมมันก็ ซิมกันเด้อ เห็นบ่
เผ็ดบ่เผ็ดเด้อค่ะ เพราะว่าได้ย่านแม่ส้นเผ็ดค่ะ
เอาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่ไปเลย นั่น
นี่กะเพรางามๆ กะเพราบ้าน อันนี้เขาปลูกเองค่ะ
อันนี้คือว่า คือตามใจชอบเด้อค่ะเด้อ
นี่ เฮ็ดตามกันอยู่อีกคือเก่า
อันก้างมันบ่ออกดอก ก้างมันเนี่ยเอาไว้อันโซเลให้มันงามซื่อๆ นี่ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง หมกไว้ในหั่น ใส่ได้แล้ว บัดนี้ปิดไว้เลย แซ่บแล้ว ซิมเบิ่งก็แซ่บแล้วล่ะ หมกไว้บาดนี้ นี่แหละค่ะ พอแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้
ใส่จานพร้อมรับประทานเลยค่ะ
จานนี้ขึ้นพุ่น เอ๊ะ เอาก้างไว้เพื่อหยังล่ะน้องออย
หอม ใช่ค่ะ
นี่อีกอย่างหนึ่ง ต้มยำปลากระพง
ค่ะ นี่
ต้มยำปลากระพง กินไปแล้วเทื่อหนึ่ง มันตัวใหญ่ มันบ่เบิดลูก
ไปค่ะ
เดี๋ยวอุ่นไป
อาหารทะเลค่ะมื้อนี้